สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Cho WM นะครับคลิปนี้ผมก็ เดี๋ยวจะพาทุกท่านนะครับ ไปกดตังค์นะฮะก็คือผมจะเอาบัตรธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ เดี๋ยวจะเอาไปกดที่ตู้ธนาคารกรุงศรีอยุธยา นะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันว่า ธนาคารกรุงศรีอยุธยาถ้าเอาบัตรต่างธนาคารไปกดนะครับ เราจะกดได้ไหม นะครับ กดได้หรือเปล่าแล้วจะเสียค่าธรรมเนียมไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปกดที่ตู้ธนาคารกรุงศรีนะครับ วันนี้นะฮะก็เพื่อเป็นประสบการณ์ใหม่ๆนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าจะเป็นยังไงไป้าย
วันนี้เสื้อยืดแม็กยีนแม็กเลดี้ new collection ของทางร้านนะครับซื้อคู่จ่ายคู่ ทุกท่านนะครับที่อยู่ในสถานีน้ำมันปตทครับ เราพบกับเสียงและประชาสัมพันธ์จากทางร้านแม็กซ์เอาท์โชว์ครับปีใหม่สินค้าแบรนด์แม็กยีนนำใหม่กว่าหลายร้อยรายการด้วยกันนะครับ วันนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับที่อยากจะประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านได้ทราบครับ ช้อปปิ้งสินค้าแบรนด์แม็กยีนกับทางร้านวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืดกางเกงยีนเสื้อเชิ้ตเสื้อแจ็คเก็ตนะครับ ซื้อคู่จ่ายครึ่งครับวันนี้ช้อปปิ้ง2ตัวขึ้นไปนะครับจ่ายแค่ครึ่งเดียวครับโปรโมชั่นสินค้าราคาพิเศษวันนี้ไม่ว่าจะเป็นกางเกงยีนเสื้อยืดเสื้อเชิ้ตเสื้อแจ็คเก็ตครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืดคู่กับกางเกงยีนหรือกางเกงยีนคู่กับเสื้อเชิ้ต หรือแมทเสื้อแจ็คเก็ตกับเสื้อยืด วันนี้ซื้อคู่จ่ายครึ่งครับ ไม่ว่าท่านจะมาเป็นคู่หรือว่า ร้านแบรนด์แม็กอีเดย์แม็กเอาท์โชว์2ชิ้นขึ้นไปนะครับจ่ายแค่ครึ่งราคาครับ โปรโมชั่นเพิ่มเติมและคุ้มสินค้าที่ร่วมรายการได้ภายในร้านได้เลยครับ แต่สำหรับเสื้อยืดแม็กยีนแม็กเลดี้ที่เป็นแบบใหม่สีใหม่ของทางร้านนะครับ เป็นเนื้อผ้า cotton แท้ 100% นะครับและมีเนื้อผ้า cotton USA ด้วยนะครับที่มีเส้นใยแข็งแรงทนทานหนานุ่มสวมใส่สบายเป็นมิตรกับคนใส่และสิ่งแวดล้อมครับสีย้อมครับจากฝากล่องได้เลยนะครับ และไม่เป็นอันตรายยามสวมใส่นะครับของบ้านนี้
ครับผมตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการกดเงิน ด้วยบัตร ATM ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ แล้วก็ไปกดที่ธนาคารตู้ของธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับ สรุปก็คือกดเงินได้ปกตินะครับ ไม่มีค่าธรรมเนียมอะไรนะครับ เมื่อกี้ผมกดเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ ถ้าใครอยากให้ผมกดบัตร ATM ของธนาคารไหน แล้วก็ไปกดที่ตู้ไหนนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ นะครับ ส่วนใครที่ยังไม่กด Subscribe กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะฮะเดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆ ผมจะมาอัดคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันเผื่อเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ไปแล้ว สวัสดีครับ